สวัสดีครับ วันนี้มีตัวอย่างใหม่ Wicked For Good โอ้มีเป็นเสียงไทยด้วยนะครับเพิ่งจะออกมา ตัวอย่างที่สองของหนังที่รอคอย หนังเพลงนี่ผมดูมาเยอะนะ แต่ว่าผมว่าเรื่องนี้เนี่ย เอาเพลงดำเนินเรื่องได้ดีที่สุดแล้ว นะเหมือนเป็นเอาเพลงมาพูดคุยกันเลย เพราะฉะนั้นเราจะเพลิดเพลินกับดนตรีและเสียงเพลงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นภาคไทย ตัวอย่างยังเป็นภาคไทยเสียงไทย จากที่เราอ่านซับทีนี้เราไม่ต้องแล้วมาดูตั้งใจดูเลย ผมยังไม่ได้ ดูเลย เพราะฉะนั้นจะดูพร้อมๆกันนะครับ ผมเห็นแค่มันผ่านขึ้นมาเฮ้ย บอกว่าเสียงไทยโอ้น่าสนใจ รอคอยเลยนะครับตอน หนังเรื่องนี้จุดจบมันจะเป็นยังไง ระหว่างแม่มดตัวร้าย ซึ่งเราเคยดู Wizard of Oz แม่มดตัวร้ายก็คือร้ายเลย แต่เนี่ยภาคแรกเราเห็นแล้วว่าเขาดัดตัวร้ายให้เป็นคนดี ความร้ายของเขาเป็นแค่คนอื่นมอง เพราะความแตกต่างของ ตัว body ร่างกายเขาเองนะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่า เขาจะทำออกมายังไงนะครับ
ปลาบปลื้มในใจ
คราวนี้สำคัญกว่าทุกครั้ง ที่เธอต้องเป็นขวัญกำลังใจ
สร้างภาพ
มีแค่เธอที่ทำได้
นะ
อย่าบอกนะว่าให้ทำแบบเนี้ย
เวทมนต์มันก็แค่กลไกของออสนะครับ
จริงปะเนี่ย โดนจิตติดใจมากค่ะ
คาถาช่วยคนเชื่อสนิท
ความปลาบปลื้มใจต้องเกิดขึ้น
อาจารย์อย่างละอาเลย
กลินดา
พลัน
ต้องสร้างนางฟ้า
ผู้แสนดี
เมื่อฝันเป็นดังใจเรา
แม่มดชั่วร้ายบุก
พ่อมดโกหกเหรอ
เธอจะบอกคาถายังไงก็ได้แต่เธอก็ไร้พลังเวทอยู่ดี
แม่มดผู้ชั่วร้ายกลับเป็นแค่แม่มดตัวเดียวที่มีพลัง ในโลกแม่มดนี้
ฉันเป็นขวัญใจคนแล้วชาวบ้านเขาอยากให้ฉัน
โกหกเหรอ
เป็นขุมพลังบวกอย่าง
เธอตัดใจจากตรงนี้ไม่ได้
ใครจะทำได้
ก็รู้เนี่ยว่าใคร
บ้านทั้งหลัง กำลังปลิวข้ามท้องฟ้า ฉันกำลังจะไปเจอพ่อมด
บ้านกำลังปลิวข้ามท้องฟ้าโดโรธีมาแล้วมั้ง นั่นเห็นแวบๆนี่ไงโดโรธี
เพื่อเป็นการยืนยัน ว่านางตายแล้ว
หยุดสักทีมันบานปลายแล้ว เอลฟาบ้า
เอาพ่อมดออสมาเป็นตัวร้ายมั่งเลย
พวกเขามาล่าเธอ
มองฉันดีๆ ไม่ใช่ในมุมเธอ แต่มุมพวกเขา
เคยฟังเขาว่า ใช่เรื่องบังเอิญของช่วงชีวิต การได้พบคน แผนก็คือ ฉันไม่มีแผน
แต่ว่าฉันมี
โอ้ขอบคุณออส
เธอไม่เข้าใจเหรอ ฉันคือแม่มดชั่วร้ายแห่งทิศตะวันตก
ดังดาวหางหันเหเมื่อพุ่งผ่านดวงอาทิตย์คือคลางไกล ดังเมล็ดน้อยนกทิ้งรวงใส่ ป่าที่ไกลโพ้นนั้น
นี่ฝีมือนางแม่มดชั่วร้าย
ก็ใครรู้ที่ฉันกันนี้ มันจะดีกว่า
ถนนสีเหลือง
ที่เราได้พบกัน
เธอทำอะไรกับฉัน
ที่เราได้พบกัน ที่สองเราพบกัน
โอ้ทั้งสิงโตทั้งหุ่นยนต์โดโรธี มาครบแล้ว
เธอได้เปลี่ยนฉัน คิดสิเราทำอะไรได้บ้าง เราสองคน ชั่วกาล
20 พฤศจิกา
มันโหด
แม่ เดือนหน้านี่หนังหลายเรื่องเลยนะเนี่ยที่มันเข้า แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยเป็นเดือนเกี่ยวข้าวนะ ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่าโอ้มันเข้ามาช่วงนี้ได้ไงวะ ปีที่แล้วรู้สึกเข้าธันวาไหม เพราะว่าได้ดู น่าเสียดายนะครับ แต่ว่าหวังว่า จะมีโอกาสนะครับ เห็น เหมือนกับว่ามันเอา โดโรธีจาก Wizard of Oz นะครับที่กำลังเดินทางจากที่เราได้ดูมาก่อนตั้งแต่ปีนู้นนะ เป็นเกือบ100 ปีแล้วมั้ง ปี39นะ1939มาจนถึง บรรจบกันกับ Wicked นะ เนี่ยผมว่าถ้าเราดู Wizard of Oz มาด้วยแล้วก็ดู Wicked ควบคู่ไปด้วยนี่ เหมือนกับว่ามันมาบรรจบกัน นะครับ แต่พ่อมดออส ในเรื่องนั้นน่ะ ก็เป็นตัวร้ายนะในเรื่องโดโรธีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวร้าย แต่เรื่องออส ของ แซมไรมี่ ออสกลับเป็นตัวดี นะเป็นตัวเอก แล้วก็ครอง ปราสาทมรกต มันจะบรรจบกันยังไง เดี๋ยวก็ให้ดีเดี๋ยวก็ให้ร้าย นะ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของมิตรภาพ ระหว่างคนที่สังคมเชิดชูให้มัน สร้างภาพให้มันเป็นนางฟ้าเลย นะนางเอกเนี่ย ส่วนอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวประหลาดอยู่แล้ว กลับเป็นแม่มดตัวจริงซึ่งมีทั้งพลังมีเวทมนต์ขี่ไม้กวาด เหมือนแม่มดทั่วไปแต่อันอื่นแต่คนนั้นที่เป็นนางฟ้า กลับเป็นแค่ใช้กลไกมายากลเฉยๆไม่มีพลังจริง นะแต่ว่ามันได้ใจคนไง มันเหมือนเสียดสีสังคมอยู่นะเรื่องนี้นะ แต่เราจะมาดูว่าเพื่อนทั้งสองคน มันจะลงเอยยังไงเหมือนเห็นจับมือกัน แต่ในออสของแซมไรมี่นี่ มัน ต่อสู้กันเลยนะสองคนนี้ไม่ได้จับมือเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาจะทำออกมายังไงเรื่องนี้น่าสนใจมากตัวอย่างนี้หวังว่า จะให้เป็นตัวอย่างสุดท้าย อย่าออกมาอีก นะมันจะเปิดเผยเกินไป นะครับ อ่ะแต่คิดว่าไงคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงไว้ด้วยสวัสดีครับ